สรุปโดยรวม เมื่อปล่อยวางได้ ชีวิตจะเบา และความสุขแท้จะปรากฏเอง ความทุกข์ที่เราประสบในชีวิต ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเป็นหลัก แต่เกิดจากใจที่เข้าไปยึด ยึดคน ยึดความคิด ยึดความคาดหวัง ยึดอดีต ยึดอนาคต และแม้กระทั่ง ยึดตัวตนของตนเอง ทั้ง สิบห้า ข้อที่กล่าวมานี้ ไม่ได้สอนให้หนีโลก ไม่สอนให้ละทิ้งหน้าที่ และไม่สอนให้เฉยชาไม่รับผิดชอบ แต่สอนให้เราทำทุกอย่างด้วยใจที่ไม่แบก เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่ยึดผล ใจจะไม่ทุกข์กับความล้มเหลว และไม่หลงกับความสำเร็จ เมื่อเราไม่เอาความคิดมาเป็นตัวตน ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆหมดอำนาจ เมื่อเราไม่แบกคำคน คำวิจารณ์จะกลายเป็นเพียงเสียงผ่านหู เมื่อเราแยกกายเจ็บออกจากใจทุกข์ ความเจ็บปวดจะไม่กลายเป็นความทรมาน และเมื่อเราไม่ยึดแม้กระทั่งการปฏิบัติ ใจจะเข้าสู่ความสงบที่เป็นธรรมชาติที่สุด การปล่อยวางในพุทธธรรมไม่ใช่การผลักไสชีวิต แต่คืออยู่กับชีวิตอย่างเข้าใจความจริง เข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ดั่งใจ และไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การยึดถือว่าเป็นเราหรือของเรา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะค่อยๆวางเองโดยไม่ต้องฝืน ความสุขจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่จะเป็นความสงบเรียบง่ายที่ปรากฏอยู่แล้วในใจที่ไม่ยึดอะไรเลย และเมื่อนั้นเอง คุณจะรู้ด้วยตนเองว่า ความสุขแท้มีอยู่จริง และมันเริ่มต้นจากการวางลงอย่างอ่อนโยน เมื่อใจวางลง โลกก็เบา ความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขไม่ต้องตามหา มันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว ปล่อยวางแล้วคุณจะเห็นเองว่า ชีวิตนี้สวยงามที่สุดในแบบของมัน
ในชีวิตของคนเรา ความคิดเป็นทั้งเครื่องมือที่ช่วยให้เรารอด เติบโต และวางแผนอนาคตได้อย่างชาญฉลาด แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดนี่เองก็สามารถกลายเป็นภาระหนักที่กดทับหัวใจ จนทำให้เราเหนื่อยล้า และทุกข์โดยไม่จำเป็น หลายคนไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์ตรงหน้า แต่ทุกข์เพราะการคิดซ้ำ คิดวน คิดเผื่อ คิดกลัว และคิดเกินความจริง คำว่าคิดมากไปก็หนักใจ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คิดเลย แต่หมายถึงการรู้จักวางความคิดลงอย่างจังหวะที่เหมาะสม เมื่อคิดจนเห็นทางแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องแบกมันไว้ตลอดเวลา ส่วนคำว่าปล่อยวางแล้วเดินต่อไป ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการยอมรับความจริงอย่างมีสติ แล้วใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่ควรค่าแก่ใจมากกว่า หลายครั้งที่เราพบว่าตัวเองหมกมุ่นอยู่กับความคิด จนลืมมองสิ่งรอบตัว ทั้งความงามเล็กๆของชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามี และโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ การคิดมากเกินไปเป็นเหมือนการเดินบนเส้นทางเต็มไปด้วยหมอก เราเห็นทางไม่ชัด เห็นแค่ความกังวลและความกลัว จนลืมว่าโลกยังมีแสงสว่าง และโอกาสที่รอให้เราเดินต่อไป บทความนี้จะพาคุณค่อยๆ คลี่คลายความหนักใจ ด้วยมุมมองที่ลึกแต่เข้าใจง่าย ผ่าน สิบ แนวคิดสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้การปล่อยวางอย่างไม่ฝืนใจ และก้าวต่อไปอย่างมั่นคง แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม คุณจะได้เรียนรู้วิธีมองความคิดเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ตัวตน การยอมรับความไม่แน่นอน และการสร้างความสงบภายในใจอย่างเป็นขั้นตอนทำให้ทุกย่างก้าวของชีวิตเบา สงบ และมั่นคงมากขึ้น ข้อที่ หนึ่ง ความคิดไม่ใช่ตัวเรา หลายคนทุกข์เพราะเผลอเอาความคิดมาเป็นตัวตน เมื่อมีความคิดลบเกิดขึ้น ก็สรุปทันทีว่า เราคือคนแย่ ชีวิตเราล้มเหลว ทั้งที่ในความจริง ความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่เคยกลายเป็นเมฆฉันใด ตัวเราก็ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นความคิดฉันนั้น การแยกตัวออกจากความคิดช่วยให้เราเห็นสภาพความเป็นจริงของใจ ความหนักใจจะเริ่มคลายลง เมื่อเรารับรู้ความคิดโดยไม่ตัดสินหรือพยายามเปลี่ยนมัน แค่สังเกตอย่างใจเย็นว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดแบบนี้อยู่ การฝึกเช่นนี้เป็นรากฐานของสมาธิและการปล่อยวางที่ยั่งยืน และยิ่งฝึกบ่อย ความคิดลบก็จะไม่สามารถควบคุมเราได้ง่ายเหมือนก่อน นอกจากนี้การมองความคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว จะช่วยให้เรามีความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องโทษตัวเองทุกครั้งที่มีความคิดลบ หรือความกังวลเกิดขึ้น ความเบาใจที่เกิดจากการแยกตัวเองออกจากความคิด เป็นการคืนอิสระให้กับจิตใจของเราอย่างแท้จริง การฝึกสังเกตความคิดนี้สามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การตั้งใจฟังลมหายใจ การเขียนความคิดลงสมุด หรือการใช้เวลาเงียบๆกับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณสามารถมองความคิดแบบนี้ได้ ใจจะเริ่มค่อยๆ ปล่อยวางจากความกังวล และความหนักใจจะลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือก้าวแรกสู่ชีวิตที่เบาและสงบ ข้อที่ สอง คิดมากไม่ได้แปลว่าคิดลึกเสมอไป หลายคนเข้าใจผิดว่าการคิดมากคือการเป็นคนรอบคอบ ฉลาด และมองการไกล แต่ในความจริง การคิดมากส่วนใหญ่คือการคิดซ้ำในประเด็นเดิม โดยไม่ได้ข้อมูลใหม่ ไม่ได้มุมมองใหม่ และไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหา การคิดมากจึงมักพาเราเข้าสู่วงจรความกังวลและความเครียด การคิดลึกต่างจากการคิดมากตรงที่มันนำไปสู่ความเข้าใจ และการตัดสินใจที่มีคุณค่า การคิดลึกคือการพิจารณาอย่างมีเหตุผล วิเคราะห์ความจริง และเปิดใจรับมุมมองใหม่ ในขณะที่การคิดมากคือการหมุนซ้ำไร้ทิศทาง หากเราติดอยู่กับการคิดมาก เราจะเหนื่อยและสับสนโดยไม่จำเป็น
เพื่อฝึกคิดลึกแทนคิดมาก ลองเริ่มจากการถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นต้องคิดตอนนี้จริง ๆ หรือไม่ หรือสิ่งนี้ฉันสามารถทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ การตั้งคำถามเช่นนี้ ช่วยให้จิตใจโฟกัสที่สิ่งสำคัญ และหลีกเลี่ยงการจมอยู่กับความคิดซ้ำซาก อีกวิธีหนึ่งคือการบันทึกความคิดลงสมุด แทนที่จะคิดวนอยู่ในใจ การเขียนช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า อะไรเป็นเรื่องสำคัญ และอะไรเป็นเรื่องรองทำให้สามารถแยกแยะ และจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น นอกจากนี้การแบ่งเวลาให้กับการคิดอย่างเป็นระบบ เช่น กำหนดเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันสำหรับการคิดวิเคราะห์ จะช่วยให้จิตใจไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดตลอดวัน การเข้าใจความแตกต่างระหว่างคิดมากกับคิดลึก เป็นก้าวสำคัญในการปล่อยวาง เพราะเมื่อเรารู้จักเลือกใช้ความคิดอย่างมีสติ ความหนักใจจะลดลง และพลังชีวิตจะถูกนำไปใช้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การคิดลึกไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจปัญหาได้ชัดเจน แต่ยังช่วยให้เรามีสติ และความสงบใจในการเผชิญชีวิตประจำวัน
ข้อที่ สาม ความหนักใจมาจากการอยากควบคุมทุกอย่าง หลายคนทุกข์เพราะอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ ทั้งความสัมพันธ์ งาน สุขภาพ และอนาคต แต่ความจริงของชีวิตคือ ไม่มีอะไรอยู่ในอำนาจควบคุมของเราได้ทั้งหมด เมื่อเราพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ใจก็จะเริ่มตึง เครียด และรู้สึกหนักโดยไม่จำเป็น สิ่งสำคัญคือการแยกสิ่งที่เราควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น เราไม่สามารถควบคุมการตัดสินใจของคนอื่น หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกได้ แต่เราควบคุมท่าที การกระทำ และปฏิกิริยาของเราเองได้ การยอมรับข้อจำกัดนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการปล่อยวางอย่างชาญฉลาดที่จะช่วยให้ใจเบาขึ้น การฝึกวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น การปล่อยวางความคาดหวังเรื่องผลลัพธ์ของงานที่ทำ หรือการไม่พยายามแก้ไขความคิดของคนอื่นตลอดเวลา การมองเห็นความจริงที่ว่าทุกสิ่งมีเหตุและผลของมันเอง จะช่วยให้เราไม่แบกภาระเกินจำเป็น และสามารถมุ่งไปที่สิ่งที่เราทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การฝึกตนด้วยการทำสมาธิสั้นๆ และการตั้งเจตนาว่า ฉันทำดีที่สุดในสิ่งที่ฉันควบคุมได้ จะช่วยให้ใจสงบและลดความเครียด การฝึกเช่นนี้ทำให้เรารู้สึกว่า การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและมีสติ ข้อที่ สี่ อดีตแก้ไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง ความคิดที่ทำให้คนหนักใจมากที่สุดคือการติดอยู่กับอดีต และกังวลเกี่ยวกับอนาคต อดีตเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนอนาคตยังมาไม่ถึง และเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน การยึดติดทั้งสองอย่างนี้ทำให้เราแบกความหนักใจโดยไม่จำเป็น
การอยู่กับปัจจุบันคือกุญแจสำคัญ เราสามารถเริ่มจากการสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น ลมหายใจ การเคลื่อนไหวของร่างกาย เสียงรอบๆตัว หรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ การฝึกเช่นนี้ช่วยให้ใจไม่ไหลไปกับความคิดในอดีต หรืออนาคต แต่กลับมาอยู่กับความเป็นจริงตรงหน้า นอกจากนี้ การสร้างกิจวัตรประจำวันเพื่อเชื่อมต่อกับปัจจุบัน เช่น การเดินสมาธิ การทำสมาธิสั้นๆ หรือการตั้งใจทำกิจกรรมอย่างตั้งใจ จะช่วยให้ใจโฟกัส และผ่อนคลายจากความคิดที่หนัก การยอมรับว่าอดีตแก้ไม่ได้ และอนาคตยังมาไม่ถึงทำให้เราปล่อยวางความกังวล และสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง อีกเทคนิคหนึ่งคือ การใช้การเขียนบันทึกเพื่อปลดปล่อยความคิดและความรู้สึกที่ติดอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต การเขียนช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจน และสามารถแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทำให้ใจเบาลง และสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง
ข้อที่ ห้า ความเปรียบเทียบทำให้ใจหนัก หลายคนทุกข์เพราะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จ การเงิน ความรัก หรือความสุข การเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกด้อยค่าและไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ การเปรียบเทียบเป็นตัวเร่งความคิดวนซ้ำและความเครียดโดยไม่จำเป็น การปล่อยวางความเปรียบเทียบ เริ่มจากการตระหนักว่า แต่ละชีวิตมีเส้นทางและจังหวะของตัวเอง ไม่มีใครเหมือนใคร การโฟกัสกับความก้าวหน้าของตัวเอง มากกว่าการแข่งขันกับคนอื่น จะช่วยให้ใจสงบและเบาขึ้น เทคนิคหนึ่งคือการฝึกขอบคุณ และสังเกตความดีงามที่มีในชีวิตของตัวเอง เช่น การเขียนบันทึกทุกวันว่ามีอะไรที่ทำให้เรายิ้มได้ หรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ การทำเช่นนี้ช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองและชีวิตของเรา และลดการเปรียบเทียบที่ไม่จำเป็น อีกวิธีคือ การตั้งเป้าหมายส่วนตัวที่เหมาะสมกับตนเอง แทนที่จะวัดความสำเร็จตามเกณฑ์ของคนอื่น เช่น ตั้งเป้าหมายพัฒนาทักษะใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับความสนใจและศักยภาพของตัวเอง การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจเชิงบวก และไม่จมอยู่กับความรู้สึกด้อยค่า นอกจากนี้ การสังเกตอารมณ์ตัวเองเมื่อเกิดความคิดเปรียบเทียบ เช่น ฉันรู้สึกอิจฉาหรือหงุดหงิดเพราะเปรียบเทียบใช่ไหม การรับรู้โดยไม่ตัดสิน ช่วยให้ใจเย็น และสามารถเลือกปล่อยวางความคิดนั้นได้ง่ายขึ้น การฝึกอย่างต่อเนื่องจะทำให้เรามีความสุขและพอใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้น ข้อที่ หก ความคาดหวังทำให้ใจทุกข์ ความคาดหวังต่อคนอื่น ต่อสถานการณ์ หรือแม้แต่ต่อตัวเอง เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ใจหนักและเครียด ความคาดหวังมักสร้างภาพลวงตาของความสมบูรณ์แบบ และเมื่อความจริงไม่เป็นไปตามที่หวัง ใจของเราก็เกิดความผิดหวัง ความโกรธ หรือความเสียใจ การฝึกปล่อยวางความคาดหวัง เริ่มจากการตระหนักว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ การตั้งเจตนาว่า ฉันจะทำเต็มที่ในสิ่งที่ควบคุมได้ ช่วยให้เราใช้พลังชีวิตกับสิ่งสำคัญจริง ๆ และไม่จมอยู่กับความผิดหวัง เทคนิคหนึ่งคือการถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดจริง ๆ หรือไม่ การทำเช่นนี้ช่วยให้เราหยุดความคิดที่ไม่จำเป็น และเลือกโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ การสังเกตและบันทึกความรู้สึกผิดหวัง หรือความคาดหวังที่เกิดขึ้นเป็นประจำ จะช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบ และสามารถปรับเปลี่ยนวิธีคิดได้ อีกวิธีคือ การฝึกทำกิจกรรมที่ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ เช่น การวาดรูป อ่านหนังสือ หรือทำสวน การทำสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ใจอยู่กับปัจจุบัน และลดการแบกรับความคาดหวังที่ทำให้ใจหนัก การฝึกปล่อยวางความคาดหวังซ้ำๆ จะทำให้เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ รับมือกับความผิดหวังได้ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบและเต็มที่ แม้สถานการณ์จะไม่สมบูรณ์แบบ
ข้อที่ เจ็ด ความกลัวความล้มเหลวทำให้คิดมาก ความกลัวที่จะล้มเหลวมักเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้จิตใจหนักและคิดมาก เรามักคิดถึงสิ่งที่อาจผิดพลาด จนลืมมองถึงโอกาสและความสามารถของตัวเอง การกลัวความล้มเหลวทำให้เราหยุดนิ่ง ไม่กล้าเริ่มต้น หรือไม่กล้าตัดสินใจ ซึ่งทำให้เกิดความเครียดสะสม และความหนักใจอย่างต่อเนื่อง การปล่อยวางความกลัว เริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว ให้มองว่าเป็นบทเรียนหรือประสบการณ์ที่ช่วยให้เราเติบโต ไม่ใช่ตัวชี้วัดคุณค่าของตัวเอง การจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ หรือสิ่งที่ทำได้ดีในแต่ละวัน ช่วยให้เราเห็นความสามารถของตัวเอง และลดความกลัว อีกวิธีหนึ่ง คือการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ และมีขั้นตอนชัดเจน แทนที่จะมองเป้าหมายใหญ่เพียงอย่างเดียว การแบ่งงานออกเป็นขั้นเล็กๆ และฉลองความสำเร็จในแต่ละขั้น จะช่วยให้ใจเบา และลดความกังวล นอกจากนี้ การฝึกความกล้าหาญทีละน้อย เช่น การลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือการเผชิญหน้ากับความท้าทายเล็กๆ จะสร้างความมั่นใจ และลดความกลัวความล้มเหลวในระยะยาว การสะท้อนความคิดหลังการเผชิญความท้าทาย เช่น ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ จะช่วยให้ใจมองความล้มเหลวเป็นสิ่งมีค่า และก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง ข้อที่ แปด การยึดติดกับผลลัพธ์ทำให้ใจเหนื่อย หลายคนหนักใจเพราะยึดติดกับผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นงาน การเรียน หรือความสัมพันธ์ การยึดติดเช่นนี้ทำให้เรารู้สึกกดดันและเครียด หากผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด ใจของเราก็จะท้อแท้และเสียสมดุล
การปล่อยวางเริ่มจากการให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ การตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่ฉันควบคุมได้ ช่วยให้เรามีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่จมอยู่กับความกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ เทคนิคหนึ่งคือการฝึกสังเกต และบันทึกความรู้สึกเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด เช่น เขียนว่ารู้สึกผิดหวังหรือโกรธอย่างไร และวิเคราะห์ว่าความรู้สึกนี้เกิดจากอะไร ทำเช่นนี้ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และเรียนรู้การปล่อยวางได้ดีขึ้น อีกวิธีคือการทำกิจกรรมที่เน้นกระบวนการ เช่น การวาดภาพ การเล่นดนตรี หรือการทำงานอดิเรก โดยไม่มุ่งหวังผลลัพธ์ใด ๆ การฝึกนี้จะช่วยให้ใจอยู่กับปัจจุบัน และลดความเครียดจากการยึดติดผลลัพธ์ นอกจากนี้ การแบ่งปันประสบการณ์กับผู้อื่น หรือรับฟังมุมมองของคนที่มีประสบการณ์ใกล้เคียง จะช่วยให้เราเข้าใจว่าผลลัพธ์ไม่ใช่ตัววัดคุณค่าของตัวเรา การเห็นคุณค่าในความพยายามและกระบวนการ จะทำให้ใจสงบ และพร้อมก้าวต่อไปโดยไม่ถูกกดดันจากผลลัพธ์
ข้อที่ เก้า การยึดติดกับอดีตทำให้ใจหนัก หลายคนติดอยู่กับอดีต ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความเสียใจ หรือความทรงจำที่เจ็บปวด การหมกมุ่นอยู่กับอดีตทำให้เราสูญเสียพลังชีวิต และคิดมากโดยไม่จำเป็น เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วได้ การปล่อยวางอดีตเริ่มจากการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และใช้มันเป็นบทเรียนแทนที่จะเป็นเครื่องพันธนาการ การฝึกสมาธิเพื่ออยู่กับปัจจุบัน การสังเกตลมหายใจ การเดินช้าๆ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน เช่น วาดภาพ ทำสวน หรือออกกำลังกาย จะช่วยให้ใจสงบและลดความคิดวนซ้ำเกี่ยวกับอดีต อีกวิธีคือการเขียนบันทึกความรู้สึกเกี่ยวกับอดีต การเขียนช่วยให้เราเรียบเรียงความคิด และปล่อยอารมณ์ที่ค้างคาอยู่ การอ่านสิ่งที่เขียนแล้วตระหนักว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ จะช่วยให้ใจคลายความหนักและก้าวต่อไปได้ นอกจากนี้ การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือผู้ให้คำปรึกษา จะช่วยให้เราได้มุมมองใหม่ และเห็นว่าความผิดพลาดหรือความเจ็บปวดในอดีต ไม่ได้กำหนดตัวตนของเรา การรับรู้และยอมรับอดีตอย่างมีสติ จะทำให้เราเป็นอิสระจากภาระทางใจ ข้อที่ สิบ การยึดติดกับความคาดหวังของคนอื่นทำให้ใจเหนื่อย หลายคนคิดมากเพราะพยายามทำให้คนอื่นพอใจ หรือพยายามตอบสนองความคาดหวังของสังคม ครอบครัวหรือเพื่อน การยึดติดเช่นนี้ทำให้เราเสียความเป็นตัวเอง และรู้สึกกดดันเสมอ การปล่อยวางเริ่มจากการตระหนักว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ การตั้งขอบเขตและเข้าใจความต้องการของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ การถามตัวเองว่า ฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันต้องการจริง ๆ หรือเพราะอยากให้คนอื่นพอใจ จะช่วยให้เรามีความชัดเจน และเลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง
เทคนิคอีกวิธีคือการฝึกพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพกับสิ่งที่เกินกำลังหรือไม่เหมาะสม การฝึกนี้ช่วยลดความกดดัน และให้เราใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การยอมรับว่าความคิดเห็นของคนอื่นเป็นสิทธิ์ของเขา แต่ไม่จำเป็นต้องมากำหนดชีวิตเรา จะช่วยให้ใจเบาและมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น นอกจากนี้การหากิจกรรมที่ช่วยเสริมความมั่นใจและการยอมรับตัวเอง เช่น การทำสมาธิ การออกกำลังกาย หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ จะช่วยให้เรามั่นคงและไม่หมกมุ่นกับความคาดหวังของคนอื่น การฝึกปล่อยวางความต้องการของคนอื่นซ้ำๆ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่เบา สงบ และเต็มไปด้วยความสุขจากตัวเราเอง มากเกินไปสามารถสร้างภาระและความสเตรียดทางใจได้ แต่ด้วยการฝึกสติและการปล่อยวาง เราสามารถก้าวต่อไปอย่างสงบและมั่นคงได้ในชีวิตประจำวัน แนวทางสำคัญ สิบ ประการที่ช่วยให้ใจเบาและมุ่งไปข้างหน้ามีดังนี้ เข้าใจว่าความคิดไม่ใช่ตัวตนของเรา และไม่ยึดติดกับสิ่งที่คิด ลดความคิดอย่างมีเหตุผล ไม่คิดมากเกินจำเป็น ลดความอยากควบคุมทุกอย่าง และยอมรับความไม่แน่นอน ปล่อยวางอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ใช้มันเป็นบทเรียนแต่ไม่จมอยู่กับความทรงจำ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มุ่งมั่นความก้าวหน้าของตัวเองและความพอใจในชีวิตที่มี ลดความคาดหวังต่อตัวเองและคนอื่น เพื่อไม่ให้ใจทุกข์เพราะสิ่งที่เกินการควบคุม กล้าลองทำและมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน เพื่อสร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่งภายใน ให้ความสำคัญต่อกระบวนการและความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ อยู่กับปัจจุบันและปล่อยวางอดีตอย่างมีสติ ผ่านสมาธิ กิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ และสุดท้ายตั้งขอบเขต และลดความคาดหวังของคนอื่น เพื่อรักษาความเป็นตัวเอง แนวคิดทั้งหมดนี้ช่วยให้เรารับมือกับความคิดและอารมณ์ได้อย่างมีสติ มองชีวิตอย่างสมดุล สร้างความสงบภายใน และสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ และเต็มไปด้วยความสุขจากตัวเราเอง